สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมเช่นเคยนะครับเซล9 Honda Big Wing พิษณุโลกนะครับวันนี้เรามาอยู่กับ CL500 นะครับคันตรงหน้าเรานี้วันนี้ผมจะ มา รีวิวแบบสั้นๆนะครับแล้วก็พาไปทดสอบการขับขี่ว่าถ้าสมมุติขี่ทางดินนะครับจะเป็นอย่างไรแต่อาจจะไม่ได้ขี่เป็นระยะทางไกลๆนะครับก็จะมาขับขี่ในระยะทางสั้นๆแล้วก็มี ตัวอย่างในการขับให้ว่าสภาพของพื้นถนนหรือการข้ามสิ่งกีดขวางอะไรเงี้ยจะทำได้ประมาณไหนนะครับเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันครับ ครับผมสำหรับ cl500 นะครับก็มาในคลาสของเครื่องยนต์นะครับขนาด 471 cc นะครับ เครื่องยนต์ 2 สูบเรียงนะครับตอนนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์บล็อกเดียวกันกับตัวพวก NX 500 นะครับ CBR 500R หรือ Hornet 500 นะครับระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำครับผม ในส่วนของขนาดล้อนะครับล้อหน้าจะให้เป็นขนาด 19 นิ้วครับส่วนล้อหลังจะเป็นขนาด 17 นิ้วในส่วนของระบบเบรกนะครับจะเป็น ระบบเบรกดิสเดียวนะครับ ABS ทั้งหน้าและหลัง ระบบการสะเทือนนะครับชุดหน้าจะเป็นโช้ค telescopic นะครับ ส่วนโช้คหลังจะเป็นโช้คคู่นะครับแบบสปริงในส่วนของระบบไฟนะครับก็จะเป็นไฟ Matrix LED นะครับ4ดวง ส่วนหน้าจอนะครับก็จะเป็นยังเป็นจอขาวดำให้นะครับก็จะมีการแจ้งในส่วนของเวลานะครับความเร็วในการขับขี่ตำแหน่งเกียร์และน้ำมันเชื้อเพลิงครับการรีวิวนะครับก็มีสั้นๆประมาณนี้เดี๋ยวเราลองไปทดสอบการขับขี่กันว่าจะเป็นแบบไหนชุดโช้คจะโอเคไหมนะครับหลายคนกังวลว่ามันจะกระดีดกระเด้งไหมนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันในการใช้งานจริงที่เป็นทางดินหรือว่าทางที่มันค่อนข้างลุยนิดนึงครับผม ครับผมก็สำหรับการทดสอบการขับขี่นะครับแบบสั้นๆของเราแล้วก็การรีวิวก็จะมีประมาณนี้ครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับเป็นรถรุ่นไหนสามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับหรือหากที่ท่านใดนะครับสนใจอยากจะมาทดลองขับก็สามารถเข้ามาทดลองขับได้เช่นกันก็สามารถเข้ามาติดต่อที่ Showroom ได้เลยนะครับก็สำหรับวันนี้ ก็มีประมาณนี้นะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าว่าเราจะมีคลิปอะไรมาอัปเดตหรือมีข้อมูลอะไรมานำเสนออีกไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ